สวัสดีครับพี่น้อง แม่แตนมื้อนี้มากินข้าวอยู่ไสก็กินผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องข่อย จักเป็นใด ไปกินบ้านดองก็กินผู้เดียว ไปกินบ้านลูกสาวก็กินผู้เดียว มาเฮียนเจ้าของก็ยังกินผู้เดียวอยู่ ทั้งๆที่ก็มีผู้อยู่นำอยู่ดิ เขาเจ้าบ่อยากกินข้าวนำข่อยใดดู เป็นอีหยังวะ มื้อนี้ข่อยก็มากินนี่เด้อ อันนี้แจ่วแมงดานี่ข่อยซื้อมาตลาดกลางดงตัวละ20 บาท พอปอมือนี่ล่ะ นี่ข่อยไปบะหาดองมื้อนั้น เพิ่นเลยพาข่อยไปตลาด อันนี้ลวกบักแนบ เนี่ยแนวกินเช้าเด้นี่ อันขั่วกุ้ง ขั่วกุ้งแม่มด เอาให้แต่มื้อไปสวนบักทันเพิ่นพู้นนะ กับปลาส้มก็มาหมกหมู่บ้านนี่ กินเทื่อละโต กินเทื่อละโตน้อยๆนี่แหละ พอให้เป็นพิธีว่าอยากซื่อๆ นี่มื้อวานนี่ มื้อวานแกงปลาย่างหัวข้าวปุ้น กินคาบเดียวคือเก่า เหลืออยู่ครึ่งหม้อ ครึ่งเอามาตักให้ยายกิน ก็บ่กินแม่ยายนั่นก็ได้ ข้อยก็บ่กินคือกัน กินแจ่วกับข้าวมา กินแจ่วกินป่นนั่นสิค่ะ ขังปลาไว้ตัวหนึ่งตัวน้อย เม่นก็ปตีนแน่ป่นอิ่มอยู่เด้ แต่ว่า ไปเบิ่งมื้อเช้าน่ะ จักว่าเสียไปไสปลาตัวนั้น สามตัวหนึ่งมันตาย คั่วใส่แดดไปแล้ว ว้าย พี่น้องเจ้า หมู่เจ้าบ่เห็นข้อยโดนแล้วแม่นบ่ ข้อยก็หน้าบูดบ่อยู่คือเก่านี่ <laughs> หน้าบูดบ่อยู่คือเก่านี่ล่ะ บ่ลื่นนี่ดอกข้อย ความงามบ่มี เมืองฝันเห็นยายสวยบ่ ฝันว่ายายสวยมาใส่บาตร
27 เด้วันเกิด วันตาย
กับหลานน้อยพร้อมเด้พี่น้อง กับน้องเพชรน้องพลอยพร้อม ฝันว่ามาใส่บาตร เด็กน้อยมื้อนั้นก็เฮ็ดดอกไม้ คล้ายๆดอกกุหลาบนี่แหละ หางบ่แม่นดอกกุหลาบ จักแม่นดอกหยัง ข้อยก็เห็นว่าลางๆอยู่น่ะ ไปก็เด็กน้อยพร้อม ยายเฒ่าสวยนี่ ก่อนข้อยสิไปสวนบักทันกับหลาน ข้อยฝัน มันมากอะ น้องมาได้พาไป หาดองอยู่พุ้น อยู่สวนบักทันบ้านแม่มด อีหยังก็ล่ะ อีหยังก็ฮึ บ้านโพนพุ้นไหม ไปไหม บักไกลนึง ไปพ้อกับบักทันเพิ่นก็หลายหลาย ข้อยสะออน ดิ้นตายอยู่ ความอยากเฮ็ดอยากทำ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ กำลังบ่มีแล้ว อ้วนซื่อๆ มันคือบ่ขึ้น อ้วนซื่อๆ อ้วนบ่มีกำลัง อยากเฮ็ดหยังหนุ่มดิ้นตายอยู่ ความอยากได้ของคนเนาะ ดิ้นไปก็จำที่กูหางขาดนี่ล่ะ <laughs> ดิ้นว่าเฮ็ดบ่ได้ ย่างอ้อมหนองแต่ละมื้อ อยากปลูกนั่นอยากปลูกนี่ แต่ว่าก็บ่ไหว จะเป็นเหลือบ้าง ซื้อกินดีก็เว้ย ซื้อหลายก็เบิดเงินบาดนี้ 9 บาท 10 บาท พอได้ประหยัดตื่มกันจักหน่อยก็ยังดีอยู่เด้พี่น้อง มื้อเช้าออกไปเบิ่งสวนไผ่ ว่าสิมีหน่อไม้มาแกง บ่มีจักแหนง <laughs> มันแห้งมันแล้งคักโพด เลยบ่ได้ มีแหนงมันบ่ขึ้นเลย ออกจากสวนไผ่เจ้าไปนาพุ้น เจ้าไปนาไปพ้อหลาน เขาเลยเอาหมากแหนบให้หน่วยหนึ่งนี่มานึ่ง หวานๆ คือมันหวานอีหลี แซ่บๆ ได้ยายว่าซั่น หน่อยยำๆ ของเขา มันปลูกแค่เดียว ปลาส้มก็กินได้นะ แต่ว่าจบส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ ข้อยกินข้าว ตั้งอกตั้งใจกินข้าวกัน พุ้นน่ะกุ้งเขาก็ได้ แซ่บ ขอบคุณค่ะ